เศรษฐกิจอีสานเราเริ่มชะลอตัวตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วแล้วนะครับ และพอมาไตรมาสที่ 1เนี่ยเริ่มตอนแรกเริ่มเหมือนจะดีนะฮะก็คือ สงครามการค้าตอนแรกเหมือนเจรจากันลงตัวระหว่างจีนกับอเมริกา นะครับ แต่พอสักหน่อยหนึ่งเนี่ยพรบก็ยังไม่ผ่านนะฮะมีเรื่องของ การเสียบบัตรแทนกันอะไร <laughs> ก็เลยทำให้ช้าไปด้วยแต่ตอนไตรมาสที่ 1 แล้วก็เริ่มมีเรื่องของโควิดเข้ามานะครับโควิดเข้ามาพอ ต้นมกราพอกลางๆจนกระทั่งวันที่ 23 มีนาเราเริ่ม ล็อกดาวน์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไตรมาสที่ 1เนี่ยเราก็ชะลอต่อเนื่องพอไตรมาสที่ 2 เราก็ชะลอต่อเนื่องแต่ในไตรมาสที่2เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราเห็นก็คือตอนเดือนเมษาเนี่ยเราล็อกดาวน์เต็มที่ถูกไหมครับแล้วเกิดได้ผลคือเริ่มผ่อนคลายได้ในเดือนพฤษภาพอเริ่มผ่อนคลายเดือนพฤษภา ตัวกิจกรรมก็เริ่มกลับมาบ้างนะพฤษภามิถุนากรกฎาจนกระทั่งบัดนี้นะครับก็เริ่มที่จะกลับมาทำกิจกรรมได้มากขึ้นกว่าในช่วงเดือนเมษา แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมา เต็มร้อยหรอกนะครับเพราะว่าบาง sector ก็อาจจะกลับมาได้มากหน่อยบาง sector อาจจะกลับมายังฟื้นตัวช้านะครับแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ไตรมาสที่ 2 ของปีนี้เนี่ยก็ยังมีการหดตัวต่อเนื่องนะครับแต่ไตรมาสที่2เนี่ยก็จะหดตัวน้อยลงนะครับ
ครับวันนี้พอมาประเด็นในทางด้านเศรษฐกิจเราบอกว่าเอ๊ะทำไมอีสานนี่ เราผลิตใช่ไหมเราเป็นเกษตรกรรมเรามีคนเยอะนะฮะหลายท่านว่าคนเยอะพื้นที่เยอะพื้นที่เกษตรก็เยอะอะไรมันทางทุนทางกายภาพมันเยอะไปหมด แน่นอนมันก็มีข้อจำกัดเรื่องคุณภาพดินมันก็ธรรมดาเทคโนโลยีมันจัดการได้นะครับแต่ปัญหาคือพอไปทำตรงนี้ปุ๊บ เรายังผลิตเหมือนเดิมนะครับ แล้วรูปแบบการผลิตเราก็ยังเหมือนเดิมนะแล้วเรายังพึ่งพาเกษตรกรรมแบบพึ่งพาน้ำฝนนะสิ่งที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวละข้าวมันอ้อย ข้าวมันอ้อยถามว่าผลิตออกมาแล้วราคามันดีไหมถ้าพูดตรงราคามันก็ตามตลาดนะครับแล้วจริงๆหลายๆประเทศก็ทำได้เหมือนกับเรา สิ่งที่เราคิดนะฮะว่าเราจะต้องทำอย่างนี้คือเราต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะ เราจะไปเปลี่ยนไม่ให้เขาทำเกษตรไม่ได้ แต่เราจะเอาสินค้าเกษตรไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ทุกวันนี้นะครับผมอยากจะเรียนว่า ในทิศทางการพัฒนาเนี่ยในเรื่องของการที่จะยกระดับมูลค่าเนี่ย การผลิตข้าวท่านผลิตออกมามันอาจจะไม่ได้ข้าวแล้ว มันอาจจะเป็นสินค้าชนิดอื่นนะครับเป็นแคปซูลเป็นอาหารเสริมเป็นเครื่องสำอางเป็นอะไรสารพัดอย่างเป็นไปตามบริบทที่โลกเปลี่ยนมา
แต่ประเด็นคือมาตรการที่รัฐออกมาเนี่ย รัฐแก้ปัญหาไม่ตรงจุดและก็ไม่ได้ผล 3 เดือนที่ผ่านมาลดการตกงานไม่ได้นะครับเพราะไม่มีความมั่นใจในเรื่องของกำลังซื้อมันตกลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างทุกธุรกิจแล้วมันกระทบเป็นลูกโซ่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทำได้ก็คือว่า ผมเชื่อว่ามีธุรกิจบางตัวจำเป็นจะต้องหยุด ไปไม่ได้จริงๆอันนั้นต้องปล่อยหยุดครับแต่อะไรที่ไปไม่ไหวเราไปอุ้มไปเลี้ยงเนี่ยคงไม่ได้ก็คงจำเป็นต้องทิ้งไปบ้างนะครับแต่คงก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ย ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องขอให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับคือเข้าไปช่วย ภาคแบงก์พาณิชย์ภาคธุรกิจที่เป็นแบงก์นะครับที่เป็นให้สินเชื่อควรจะให้สินเชื่อคนที่มีปัญหาแล้วมีโอกาสที่สามารถที่จะได้ต่อเดินต่อได้ แต่ตอนนี้ผมดูแล้วมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่า ถ้าเสี่ยงก็ไม่ปล่อย นะครับเพราะตอนนี้แบงก์ยังไม่เคยดูฟีสดูแผนของเลยว่าจะเอาเงินมาทำอะไร cancel ตั้งแต่ต้นแล้วผมคิดว่าโควิดอย่างน้อย2 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับบางแห่งก็มีบอกว่าถึง4 ปีถึงจะฟื้นกลับมาสู่จุดใกล้ๆเดิม ในช่วง 2-4 ปีนี้จะธุรกิจจะอยู่ได้อย่างไรครับที่พอมีศักยภาพที่จะพออยู่ได้แต่จะอยู่ไม่ได้ครับมันต้อง lay off คน ธุรกิจอยู่ได้ครับถ้า lay off คนในบางธุรกิจ lay off คนลดต้นทุนมันอยู่ได้แต่การ lean ตรงนี้ต้อง lean อย่างเป็นระบบครับไม่ใช่ lean โดยการตัด cost แล้วก็ให้คนไปเป็นปัญหาสังคมต่อ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาลูกโซ่ตามมารัฐเองก็ต้องจุนเจือในเรื่องของคนตกงาน กำลังซื้อในช่วงต้นๆที่เขาตกงานมันก็ไม่เพียงพอที่จะไปดูแลก็จะเกิดปัญหาสังคมปัญหาตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ตอนนี้การที่แก้ช้าก็ยิ่งทำให้ปัญหามันหนักขึ้น